มาพี่น้องมากินอันอันเต็กเต็กเขาว่าอิหยังเกาะเต็กเต็ก
สเต็ก
สเต็ก
สเต็กงัว
สเต็กเฮา
นี่ละทานนี่เราเขาเรียกกินถาดสเต็ก
เออนี่ล่ะสเต็กเฮา อันเขาเอิ้นอิหยังเกาะสามสิบเอ็ดดอนนี่อิหยังเกาะคันแท้นะ
เสือร้องไห้
อันเอออันเสือร้องไห้ครับ แต่ว่าผมยำคือสิร้องไห้พุ่นล่ะเพราะว่าแขว <laughs> แขวบ่ใครดี
พ่อร้องไห้
แต่ว่ามี
<laughs> แต่ว่าก็โอ้คือเป็นตาแซ่บแต่เบิ่งกันจักหน้อยครับพี่น้อง
นี่เนี่ยเนี่ยจุ๊บจุ๊บไปตรงนั้น
จุบจักบาทเนี่ยจอกจอกจำอ่าครับลงนะครับ
อ่ะอ่ะหนุนลงเลย
ดูนะครับ กิน โอ้ กิน
อืม
เรื่อยๆเรื่อยๆ
โอ้มันเป็นตาแซ่บแถวนี้
เอ้า ปาดวิดีโอบ่
ใช่
บ่ได้อาร์ต
ครับเอา
เอ้าไม่ได้อัดวะ
อืม
เต็มแบตโอ้ย memory card เต็ม
โอ้ย
แบตพอดี
อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาไหม
ืมสุดยอดเลย
แล้วเมื่อกี้เขาอัดได้ไหมวะ
ไม่รู้เหมือนกัน
เอาพี่น้อง เดี๋ยวผู้อัดได้
เดี๋ยวตอนหนูหั่นใหม่ก็ได้ไม่เป็นไรมีหลายกัน เช็คก่อน
หวานก็ยำขาด
อืมพี่น้องเลย แซ่บพี่น้อง
แต่งทาอย่างดีกันบ่มี memory
อันนี้ก็ คือคือตรง อืม
เอาเปิดไม่เห็นเลยอะทีเนี้ย
เกิดไม่ได้
เอา
ต้องไปลบออกพี่ปาเอาของโทรศัพท์ให้เขา
มันไม่ได้เต็ม
แล้วที่เขาถ่ายเมื่อกี้ที่ทำคลิปหมุนๆเมื่อกี้นี่ไม่ใช่ เรียบร้อยเหรอ
ไม่รู้อ่ะ
หวัดดีเด้อพี่น้องเด้อมากินข้าวแลงนำกันเด้อพี่น้อง
จุดสี่จุดสี่
มาอั่น
ย่างเสือ
ย่างเสือแซ่บแซ่บพี่น้อง
เสียงยายบุญของแท้ปะ
มาพี่น้องมามา
อืมโอเค
กินแซ่บๆนำกันพี่น้องเอ้ย เอิ้นหาพี่หาน้องแล้วครับตั้งแต่แล้วเขาแล้วน้ำนี่ผมว่าตั้งเอิ้นอีกแล้ว มาเด้อพี่น้องกินข้าวกินน้ำ <laughs> หวัดดีก่อนนะครับเด้อ